สวัสดีจ้าพี่น้องบน โอ้ย เปิดมาก็แงบแงบแงบทักทายกันโลด น้ำมันบก มันเห็นปลา มันเลยลงมากินปลาอีกา โอ้ย บักยมกำลังดก ตาอ่อนซ้อนคัก สิได้กินอยู่ดอก แต่ว่าบ่ทันได้ซิมเบิ่งว่ามันจะหวานหรือส้ม เป็นยากยากบักยมต้นนี่ เป็นยากคัก ตากับยายปลูกตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดกำแพง จักว่าจักปี แต่ก่อนพุ้น ฮ้องแต่สิเป็น ฮ้องแต่สิเป็นปีแรก บรรยากาศ มื้อนี้ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เอาแหน่จักหน่อย ร้อนๆ ร้อนๆ แม่กำลังเฮ็ดอิหยังบุพี่น้อง แล้วยกหม้อข้าวเมียว่าหั่น เตาฟืน เตาฟืน ต่อก็ไปเฮ็ดงาน พ่อก็ไปเฮ็ดงาน ออกไปเฮ็ดงานแล้ว ไปคนละทาง พ่อไปทางพุ้น ต่อออกไปฝั่งทางพี้ งานเขาเจ้ามันหลาย มันแยกทางกัน แยกรถออกอีกพี่น้อง พ่อไปคุมทางพุ้นให้เพิ่น ต่อกับพวกพ่อซานไปทางพี้ พ่อกับน้องแบนไปเฮ็ดศาลาหลังคาบ่ ต่อกับพวกพ่อซานอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเฮ็ดเมรุ น้องแบนก็ไข้ อาการก็ดีขึ้นจักหน่อย ก็เลยไปพร้อมลุง เพราะว่าเพิ่นเข้างานมื้อแรก เข้างานมื้อแรกเขาเจ้าอยากได้คนหลายอยู่ น้องแบนก็ไปแล้ว ปิดเทอม อยู่ในช่วงปิดเทอม ซ้ำได้คัดเลือก ปิดเทอมเพิ่นคัดเลือกทหารแล้ว เพิ่นก็ได้แฮ่งเอาใบวุฒิเพิ่นไปอันนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้รับเด้ เพิ่นรับวันที่ 13 เลยรอวุฒิอยู่ เลยเฮ็ดนำลุงกับอ้ายถ่า โอ้ย เย็นเนาะ ลุกกินข้าว
บ่อันได้กินน่องควายก็ได้กิน
<laughs> หมกสมอง
สมองมันอยู่ดอก
มื้อเช้าไปหากับพ่อไหนมี สมองหมูบ่ เอ้ย งัวบ่ งัวบ่พ่อ
งัว
งัว งัว แม่ละหมกใหม่ๆ
ดักแด้
กับขั่วดักแด้เอาไปวัด กะจ่งไว้ให้ เอาไปให้พระอยู่วัด กะเหลือพระในบ้าน โอ้
แล้วล่ะบ่จ้อย
คุยดู เอ้ย น้ำลายแตก ไม่หิวข้าววะ สมองงัว โอ้ย ใบไม้ก็ได้
ไปไหนก็โดน
เออ ปิวพุ่นน่ะเต็มอยู่กวาดแล้วกวาดอีก
มัน อ่อนใบตองยาก
หาใบตองยาก
ไม่บ่อน หาอันนั้นใบตอง
เอาเลยหมกหม้อ
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องกินข้าว ยิ้มกัน
<laughs> แม่เราเสแสร้ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> เราเสแสร้ง
เดี๋ยวอันเซียวมันสิว่าบ่ยิ้ม
เราเสแสร้งเราฝืนยิ้ม
จะหนาบูหลายมันสิว่าจั่งซี้นะ
เราบ่เต็มใจยิ้มเด้
ยิ้ม
<laughs> บ่แม่นยิ้มเด้ยิงแขวเราบ่เต็มใจยิ้มเด้อพี่น้อง
เมื่อย
<laughs> พ่อเราว่าเรา
เมื่อยยา
คุ้ยไว้นะพญาดิง
บอกมากินข้าวยายเขาเข้ามาบอก
<laughs> ไปวัด
เออ
แม่เราก็ไปวัดห้องแต่มาวันพระ
วันพระขาดไม่ได
วัน้พระก็ครบรอบ10 เดือนแม่ใหญ่ไปมื้อนี้พอดี
10 เดือนเต็ม
แม่น10 เดือนเต็ม
เต็มพอดีเลยวันที่ 6
วันที่6
เต็มพอดีเลย
เต็มพอดี10 เดือน
อีก 2 เดือนกับปี
พฤษภา6 พฤษภากะครบปี จังว่าแม่เราเลยอั่นเฮ็ดขัวดักแด้ซื้อดักแด้มาไปขัวไปวัดนำ
ง่าย อีก 3 เดือนครบ3 ปี
ยายจีบ่
มา เอาท่านี้จำอะไรบ้าง
บอกพ่อเราปั้นกินข้าวเราก็บ่ปั้น
โอ้ยเราพอหันหิว
ย้านแต่หลานบ่ทันหลานเราออกไปก่อน <laughs> ไปเอิ้นน้องแหน่เด้อพ่อสิไปทางนี้ว่าซั่น ไปเอิ้นแบนไปบ่ลาไปแล้วว่าซั่น
ได้ห่อเข่าบ่ล่ะ
น้องขำพัน
ห่อข้าวนำลุงตักอันไอ้บอกอยู่ ใส่ไปให้นำอยู่
เอา เอามาไม่เงินติดหน่อยเอาน้ำพุลูกมันก็ได้
ยัดไปให้อยู่เพราะว่าต่อก็ไปติบหนึ่งเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นแยกงานกันสองทางแม่นต่อเฮ็ดเมรุทางพี่พวกพ่อไปเฮ็ดศาลา
ต่อไปอยู่พี่ มาแหละผู้ใดว่าบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยนี่แหละตัวเฮ็ดเมมผู้ใดว่าบ่ดีเสีย
<laughs>
เอาไปอัน
เขาแม่น
เขาเมมโลด
ผัวน้องบีอยู่เทิงปลายเมรุพู้นแต่ละเที่ยว
เออ ขอแขกแม่แล้วเจ้าบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานมันนี่แหม
<laughs> บ่เฮ็ดจั่งใด
อยู่ได้จังไดมาเป็นครอบครัวปะนวนบ่
งวดรถโจโก้ไออยู่คุ้งคุ้งก็ญ้อนนี่ล่ะพี่น้องมันขี้ฝุ่น เอาง่ายๆจักผงเผาผีเนาะ
เอาไปเอามาเครื่องลบออกหนีไว้แท้ปะนวนบ้านเห็นซื่อ
<laughs>
ๆลบหนีไว้บ่ค้าน
พ่อก็ไป น้องก็ไปน้องแบน เพิ่นแฮ่งอยากได้คนหลายตั่ว
อยากได้คนหลายคือหยังนี่
เขาเจ้าไปเฮ็ดแม่น ขนาดน้องแบนเป็นเด็กน้อยยังเฮ็ดเป็นพี่น้อง คิดเบิ่งแต่ส่ำนั้น
มื้อละ 300 400เฮ็ดเอาเป็นหยังพี่น้องอยู่บ้านนอก
แม่น
แต่ว่าลุงใดบ่ได้รับเองหรอกนะบ้า
เพิ่นอันนั้นแต่ว่าเขาเจ้าก็มอบให้พ่อเป็นคนคุม
มอบให้เพิ่นหมด
เอาง่ายๆเพราะว่าเพิ่นเจ้าใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดนำต่อ อยู่สามคนบ่ทางนี้แม่ เพราะว่าเพิ่นแบ่งไปพู้นหลายไปยื่นกระเบื้อง
แม่น เอาก็ได้ไปพุ่น
อ๋ออ่าวไซก็ได้ไปพู้น
แม่นเอาถ้าจะกี่อยู่น้ำต่อน้ำต่อ
เออ
บาดเลยได้ไปอันพุ่น
ได้ไปนำพวกพ่อ
มันบ่มีผู้ยืนกระเบี้ยง
เพราะว่ามันกระเบื้องมันยื่นขึ้นยื่นลง
หมู่หนึ่งก็ยืนลง
น้องแบนก็เลยไป
สอนหลานเอาเด้อเนาะ
น้องแบนอันนั้นง่ายอยู่ดอก พอดีละเข้ากันกับบักบีมกับอ้าย เพิ่นเฮ็ดนำอ้าย ลุงเพิ่นไปเพิ่นก็เฮ็ดนั่นได้ ซ้ำได้คัดเลือก
บ่อยากไป
ซ้ำได้คัดเลือก แต่ว่าคันได้ไปแล้ว คันได้ไปแล้วติดเด้ เห็นบ่ต่อบัดนี้ แรกๆ มันจะเป็นจั่งซั้น
แรกๆ นี่อยากไปง่ายๆ
แม่น อยากไปยากเพิ่น เพราะว่าเขาคนฮ้องแต่ฮู้คนแม่นบ่ล่ะ
บัดนี้พอลุงมาไปก็สิ
แม่น
เอาปล่อยคือ
คือต่อนี่ล่ะ เห็นบ่พ่อปล่อย
ปล่อย นี่ก็ปล่อย ตะกี้ก็เป็นพรล่ะพาเขา
หลายคนสิถามต่อเฮ็ดเป็นบ่ แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง หัดเอา หัดเอา เพราะว่าแกเรียนซ่อมรถมา หลังจากนั้นบัดนี้พ่อก็เลยเอามาหัด พาหัด บัดนี้พองานพ่อบ่มี ลาวก็พาเขาเฮ็ดนำพวกพ่อซานก็เฮ็ดเป็น เขาเจ้าหัดให้
เลยปล่อย
บ่มีผู้ใดเป็นแต่ในท้อง คันบ่หัด สิมาแบบว่า โอ๊ย กูบ่เฮ็ดดอก กูเฮ็ดบ่เป็น มันก็บ่มีหยัง แม่น ต้องหัดเอา
หาก็บ่ได้กิน ได้กินอยู่
ได้กิน
เดี๋ยวฝากมาให้กิน
แม่น แต่ว่างวดรถเฮาก็โจโก้อยู่
เอายิ้มกันน้ำสีดา
หลายคนสิว่าแม่นล่ะ เจ้าสำบาย สำบายหัวปวดเด้อพี่น้องเอ้ย หนี้อยู่แสนกว่า เว้าจั่งซี้ล่ะ เออ อย่าสิว่าเฮาอยู่ซื่อๆ ดิ้นรนคือกัน
แต่ว่าบ่ได้เอาใบไฮ่ใบนาไปเข้าเด้อ อย่าสิว่าเอาใบไฮ่ใบนาไปเข้าเด้
อยู่ไสล่ะใบ บ่มีใบ
พี่น้อง ปานว่าบ่มีใบนาเด้ บ่มีใบที่เด้
ใบอยู่กับน้าพุ้นเด้ เป็นผู้ถือ
มีนี่ก็บ่ได้เดือดร้อน
ใกล้หมดแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้หมดแล้ว
น้องพิมพ์มันนั่นก็เบิดแล้ว
น้องพิมพ์จบ
น้องพิมพ์จบ ป.6 ก็เบิดละ
อันนี้หมกสมอง
อดเอาปีเดียว
อันนี้ขั่วดักแด้
เนาะ พ่อ
สู้มา
เดี๋ยวพ่อถูกลอตเตอรี่เนาะ
สู้มาแต่ว่าจักปีแล้วเนาะ จนสิหมด
ลอตเตอรี่ก็ไปตุ๊บเนาะ
ว้าย งวดว่าหั่น
ปีนึงเนาะ
งวดว่าหั่นคัน 94 อยู่ล่างบ่ฮึ
94 อยู่ล่าง คัน 94 อยู่ล่างบ่
ได้บ่หน่อยใบ
พี่น้องตา
จักว่าจักใบ เกือบ 10 บ่
94 49
จักใบ
10 กว่าใบ
เออ บาดนี้มันเพิ่นไปออก
ไปออก 45
มันออกล่าง แต่ว่าพ่อใหญ่ซื้อบน
ซื้อบน
มันลอตเตอรี่เห็นไหม
45 มันข้างล่าง
โอ้ย แต่เสียดายว่าซั่น
11 ใบแล้ว
94 อยู่เทิงๆ
เราก็เลยบ่ได้ แต่ซื้อล่าง
ลอตเตอรี่เนาะ เราซื้อลอตเตอรี่ แม่น มันก็เลยบ่ได้ข้างล่าง แต่ว่าเราได้ใต้ดิน 40
แต่ว่าผู้นี้เป็นหยังหงายหลัง
หงายหลังทวน
แต่รอบพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นรอบล่าสุดเด้
รอบมันออก
แม่น
หงายหลังทวนแล้ว
ไม่เอ้ย อาบน้ำใส่ผ้าแต่โดนๆ
ว่าจังใดเศร้าได้แล้ว
อิหยังก็เขาเอิ้น อัน ความหวัง
เข้าวงการ
ความหวังคนจน
คือน้องนี่มันมาขายเนาะ มันว่า ไอ้บี
ว่าให้น้องบี
เข้าวงการแล้วอย่าออกเด้อ
เขา ซั่วสิดึงน้องบีเขาได้วงการพี่น้องเลข ซั่วสิดึงเขาได้ อย่าสิว่าออกแม่นล่ะ บ่ บ่หั่นดอก น้องบีว่า
อย่าออกซ้ำ
ซื้ออันงวดหนึ่งบ่ถืกบ่พอแล้ว เอาคือสิออกไวแท้ว่าซั่น
ใจบ่เอาแล้วว่าซั่น
เสียดายหั่นดอก
มันหัวว่าซั่น
ไปก่อนพี่น้อง น้องบีไปกินข้าวกับตากับแม่ก่อน หมกสมองงัว
กินแล้วก็สิออกไปหาควาย
กับขั่วดักแด้
ขั่วดักแด้
ไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า